ต้องตีมันแตกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ อืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
เบิดแล้วมาเนี่ย
เอา
ตีมันแตกหมด
ไอ้อย่างน่ะปลาอย่างวะ
ปลาแซลมอนครับผม
ปลาแซลมอน
ผมบักไงครับไงบักเตครับ
อ่าสองพันสอง
เสียบเท่านั้นละมีปลั๊ก
ผ่านสายบุญจากป่าวัน lamphelin Official ครับตัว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 ของแท้แล้วนะ
อืมเนี่ยมันเบิดแล้ว
นะเดี๋ยว
เจ้าเยานี่เดี๋ยว
เอาแล้วบีบมันตามด้วย
เอาหลอดซ้ำนั่นตีห้าที่บาทนะ
งั้น
แมน
เออเออ
เอ้ย
เฮ้ยเอาเลยพี่
ชอบกินแน่
แล้วดัดอ่ะ
มัน
มา
มันต้องกินให้สุก
โอ้ย
นั่นบ่
เออมันถึงจะแซ่บ
แล้วคือกินได้ปะ
มันยังไม่ได้บ่
มันเผ็ด อันนี้ได้ แต่มัน
อืมเสยเสยเลยแหละโอ้นิ่งกิ๊บ
จะกินได้ ฉุนเลย
เห็นกล่องก็
นิ่งกิ๊บ
แซ่บเลยว่ะแซ่บ
ซื้อดอก
ของปลอมดิวะเอียงวะ
เลยว่ะ
เกียร์ทำทาเกียร์ทำทา
วาซาบิ
วาซาบิ
แกก็กินอยู่
เออให้มากินนะบ่เป็นหยัง
กินกับอันนั้นถึงจะแซ่บ อ่า
แล้วบ่มีอาการเลยอ่ะ
เห็นกล่องก็ซื้อดอก
แต่ให้เบิ่งสายตาก่อน
เงา
ฉุนอยู่
น้ำตาแตก
โอ้ตาแดง
ไปหาได้มาดัดเลย
ติดแน่พร้อมนะ
เดี๋ยว
บ่เผ็ดจ้ะ
หาได้ต้ม
ว่าเพชร
มันไม่ได้
ปลานี่บ่
มันจะฉุนฉุน
เผ็ดใช่ล่ะ
ขาวบ่บ่จำเป็นต้องกินเลย
บอกขาว
บ่ขาว
บอกขาวเลย
พวกข่อยบ่อันนี้ข่อยบ่
เมื่อเหนือแล้วมากินด้วยไปละ
ถูกตัวอยู่ไหม
อืม
ถูกใกล้เลยใกล้บ่แดงแดงขึ้นนี่แม่นบ่
โอ้ใส่หมดแดงเลย
ไว้
แล้วลูกพี่เอาไหมมือนึงถ่ายมือนึงจิ้มโดนจิ้มได้แล้วนะพอดีเลยเนี่ย
เสียของ
แต่ว่ากินแล้ว
ค่อยๆจุ่มนะ
เบิด
ท้องบ่เสียบ่อย่างนะ
ว่าเรื่องอยากก็กิน
ว่าเสีย
อยากอยู่แต่ว่าข่อยบ่เคยกินเนาะ
มันมันหวานเนื้อปลานี่มันหวานดีหวานแล้วมันมัน
เอาติด ติดเนี่ยไปต้มพร้อมนะ
มัน
เร็วเตี้ยเร็วเตี้ย
เอามารด เอาไว้รด
ต้มมื้อนี้ล่ะรสผมว่า
ต้มมื้อนี่แหละครับ
เครื่องมันเดี๋ยวเอาเครื่องมา
จะใกล้หัวคานแล้วย่างไปหาคว้ารถคว้าพุ่นน่ะ
อ้าบ่อยากบักวัดพวกน้ำมาจากถังมาหุงเขาวะ
หัวอยู่มุมไหนอยู่มุมนี่นะใกล้ๆนะ
แม่นครับ
ลั่นไปเบิ้งเนาะ
เอานี่
เบิ่งตะไคร้หัวคานก็ไปพุ่น
แล้วไอ้มอดอยู่ไหนวะไปเห็นไอ้มอด
ผ่าตะไคร้แล้วก็บักเกียเกีย
เออครบแล้วครบแล้วครบแล้วนะ
ช่างต้มก็ซ้ำนี่แหละเนื้อต้มมันน่ะ
พวกบักเกียเกียพวกอะไรน่ะมารด
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
โอ้มีดก็ได้มันมันหยุดเสีย
ล้างน้ำก็ได้ปะนั่น
โอ้เสียไปดีวะ
บ่เผ็ดว่าคนเจ้าแบบว่าไม่ใจผมทำบีบมะนาวใส่ผม
เอาลองมือนัวมันเข้ากันบ่
ขอมหรือวะ
บ่รู้ผมบ่เคย ผมเคยแต่แบบนี้ กับซีฟู้ดอ่ะ
อืม
ร้านเคยกินมาได้ครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมาเนี่ย
เอาไปใส่น้ำต้มอีกละ
อืมไอ้บักมันบ่คือปะ
แม่งดอกเลยอะ
หืมเปลี่ยงมันขึ้นตาหมองใดวะ คือธรรมชาติ
ตุ๊กตาท้องเหรอพวกเนี่ย
มันดังเลย
มันจะไปเป็นอย่างนั้นทำเนี่ย อืม
อืม
อันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
น้ำตาแตก
อันนี้คือของแท้ของป้าผมมาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะว่าใส่หน่อยเดียว
ปื้มปื้มไอ้ลูกที่น้ำตา
ของแท้ของแท้
ลูกผู้ชายออกมาเนี่ย มึงตื้นตันใจที่ FC
สุดยอดเลยครับ
ครับ
FC เราซื้อมาให้
ครับมาครับ
แล้วมึงดีใจเห็นบ่
ดีใจครับดีใจ
อันวาซาบิแต่ว่าได้มีผลอย่างดอก
บ่บ่มีผลครับ
เช็ดน้ำตาเนี่ยเต้าทิชชู่มีบ่ <laughs> น้ำตาแตกไอ้หมักกินครับบางแย่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างน่ซาบักโจรอตอนตอนนี้ก้อยไปนะ
ตอนบอกไงเนาะ
อ่าใส่เลยวะ
มันมันมาสปีดสด
ไม่เห็นเป็นอย่างนี้อยู่ซื่อๆเนี่ยน่าไฟดับแล้วปักปักปักอยู่แถวนี้ละ
ปลอมมันของปลอมเนี่ยวะ ฮึ อืม
บ่หึงน่าจิ้มหลายบ่หึงเลย
มือหืนเนาะ
อืม
ผมเปิดตอนนี้มาแล้วมั้ง
เอาตอนยังไงตอนว่าตอน
บ่บ่กินเครื่องกับหมูนั่นแหละถูกต้องละ
ตอนยังไงคือซอสเนี่ยนะ
บ่บ่
มันเหมือนเร็วแต่
เสียบเนี่ยป่ะ
ตัดด่างมันตะมักตัดด่างมันป่วยเลยนะ
เมื่อหลังซื้อแต่ป่านี่แหล้วมากินเอาเสาหาแล้วป่านี้นะ
เอากูบอกบอกมันกู
หานี่เลย
ไม่น่วงมัน
หาแต่ป่านี่แซลมอนน่ะละหาว่านเอาแต่อันนี้แหละ
โอ้สองพันน่ะ
เอาไหม
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ก็บ่เอามา
มันเป็นน้ำมะขาวดิ
บ่เอาบ่เอาซ็อกเกอร์เฮ็ดงาน
แม่น
บ่เอา
นี่เป็นยัง
ได้บ่เอา
เอานี่แหละ
จ๊อกจ๊อกจ๊อกเกอร์แล้วมันจ๊อกเกอร์แล้วอันยกคอขึ้นแล้วอันนั้นอยู่น่ะ
เอาแม่เอาแม่ แซลมอน
บ่หืน
บางงาบางไงยังน่ะ
แซลมอน
ว่าตรงนี้น่ะ
เตียบางจ็อกเกอร์น่ะเตีย
เอาแม่จานเหลืองแซลมอน
นั่นน่ะน้ำหัว
เอาเลยเอาเลย
มามาคำละสิบบาทยี่สิบบาทก็ว่ากัน
ผู้ใด เอาไหมยัง
หันป่ากันหันบ่ได้อย่างแค่นั้น
อันอันแบบนี้
หาทำได้หรอกไง
โดนเอาไปแซ่บนู่นแหละ
ติดหนังสิกินไม่ได้แต่เลย
กินได้ได้ครับได้ได้
หนังเหนียว
หนังเหนียวเด็
หนังมันเหนียว
ลองเบิ่งดูคนแถวเดียคนแถวเดีย
เนี่ยแบบติดหนังเนี่ย
นี่ลองเบิ่ง
เนี่ยติดหนังอ่ะ
ลองเบิ่ง
มันนี่คือหนังหมูเหรอกินได้อยู่แค่นะ
ได้
ได้
ได้ได้หมด
ฝรั่งเพิ่นเอาหัวมันมาเนี่ยดูดปากปุ๊บตาหมุนริ้วริ้วแซ่บเงี้ยนะ
ยาบ่ หยาบเหรอ
นั่นน่ะ
มันก็หยาบแล้วเนาะ
อืม
สิมึงสิมึงสิมึง
เนี่ยตะมักขูดเอาเลยนี่
แซ่บขนาด
หวานวะ
ครับ
จ้วงจ้วงๆเลยวะเมื่อหลังไปวาน
ได้ล่ะ ได้ด่ะ
เน้น
นี่นะป่านี่นี่
ไปวาน ไปวานเน้นอันนี้อย่างเดียวเลย
มี
เนี่ย
สัตว์เจ้าของก็บ่เฮ็ดอย่างเหนียว
ยินมีเด็
อันไปก็บ่ยากอันนั้นแต่ดีใจให้แล้วปะ
โอ้ยอันเนี้ยมันสวยจริงเลยวะ
เนี่ยที่ใส่มันเบิดจำคืนบ่
มีทางกระปั่นนี่แหละ
โอ้ยอย่าเอามาปนกันนี่ เสียของหมด
โอ้ยมันทำให้น้ำจิ้มปะไม่เกี่ยว
น้ำจิ้มสมหม้อ
อย่าไปหัดกินนะเพราะกินบ่เป็นแล้วอย่าไปกินได้เพราะนะ
ลองว่าตะมัก
มันมันจะหยาบ
ฮะ
ใจเดียว
ลองน้ำจิ้มสมหม้อ
ลองมึงเฮ็ดตัวตาไหม
ลองเฮ็ดน้ำจิ้มสมมาใส่มั้ย
ที่โกงไหม อืม อันที่โกงอ่ะ
เออบักบอดหูจักความแม่มึงไง
เฮ้ย
อืม
โอ้
ขาดไปหมดแล้ววะติ
ถ้าเขากินบ่เบิดเลียไว้ มือนี่ป่าวันยังบ่ทันได้ทายตรงงานอยู่
อืม
บ่เขาก็เอาอันนี้ล่ะเหลือไว้เป็นตอนจังซี่ล่ะบ่ต้องหั่น
เออเอาเพราะไปหั่นมันจังแซ่บนะ
อันนี้น่ะยังปลูกเลยโอ้อันนี้น้ำหัวอันนี้เลย
แม่นไปหั่นมันจะได้ค่อยมันค่อยได้นั่นพร้อม
อรรถรส
อือ
กูแกน
แล้วขูดมันเป็นยังไง
อีกตอนก็พอแล้วโอ้สำนี้ก็
มันต้องอันนี้
พอแล้ว
อันนี้เป็นไอ้ชุดต้มแม่นบ่
พอแล้วอันนี้อะไร
โมเมนต์โมเมนต์อะไรเด้
หัวมันน่ะ
โมเมนต์อันนี้หัว
อะไร นั่นแหละ โอ้ยแต่ให้ใช่ปะ
อันนี้หัวปลา
คันว่าน้ำแล้วล่ะ
อะไรนี่พวกกันสะบัด
อืม
โชกพวกอย่างนั้นดิ
นั่นแหละ แม่นปอกปอกแฮนด์มูน่ะ
สเตอร์ปอกแขนอะไรดิ
เข้ามานี่กับว่าท่านได้ขี่ได้ล่ะนี่พี่จ้อ
กินไม่หนึ่งนะ
บักเชี่ยสมบักเชี่ยเหี้ย
บ่ขาวเท่าไหร่
ปาดปลาแซลมอน ต้มใส่บักขี้เคียพอกูเอ้ยมันจะสะอ่อนอะไรเข้ากันเกือบแล้วนะ ที่ที่ของวานได้พร้อมปลาช็อกเกอร์เมื่อวานได้บ่เนี่ย
แม่น
ไปไปเพื่อบอกเฮ็ดไปแล้วยี่ใส่บุยี่มันเทียมยี่ใส่บุ
แซ่ไปหันละ
นั่นบ่
ไว้ผัดกะเพราซะ
กินแห้งกว่าป่าเนี่ยมั้ยเรื่อยนะกินคว้าโอ้
ใส่เครื่องเทศหลาย ๆ ครับ เขาทอด
กินมาเป็นสามทุ่ม
ขอทอดอันขี้เกลือด้วยทอดเกลือ
ทอดกระเทียมพริกไทย อืม
กินกับส้มมะกอกที่แซ่บนะตำสุกนะเสร็จแล้ว
เอาแล้ว บอดน้อยกูทำงานจะเว้นละบุ่นไว้กันแล้วครับ รถติดไปกันบ่ได้
นี่
รถติดไปกันไม่ได้เลยนะครับ บุ่นวายแล้วครับ ตอนนี้
มันก็บ่มีอันนั้นล่ะ
เราแอนเอียดแล้วครับ อันนี้ด้านหลังเวทีนะพี่น้อง
มีแต่สองสามมือ
ห่วยพ่อได้มาอารมณ์ดีนะเปิดเพลงม่วนนะปะ
ว่าพาไปเอาไปบ่ไก่ไว้หลังรถวิธีน่ะ
แม่งบอด
แล้วผมรถไหนน่ะเดี๋ยวนะ
น้ำตาลแล้วมึงเอาน้ำตาลใส่ป่ะ
ปาดมันแม่นแนวบ่บ่เด้เอา
โอ้บ่ใส่เนี่ย กะจังว่านี่ล่ะครับ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไปหามักน้ำมั้งบัดเนี่ย
มัน
มันมีของน้ำ
หามันเข้ากันเดี๋ยวได้ขึ้นภัตตาคารเนี่ยหาเลยเด้นี่มื้อเนี่ยเมนูเนี่ย
มันนี่มันมี
วาซาบิจิ้ม
โอ้ยมือสวนเลยวะเพราะมัน
จิ้มหยัง
ป่าเนาะ
แจ่วส้มเดียว
มันไม่มีมันไม่เนี่ยเนี่ยมือสวนเลย
เกี่ยวไว้สุก
พริกผงข้าวคั่วพร้อมบักนาว
มันเกี่ยวบักน้ำอยู่พุ่นเดี๋ยวมึง
โอ้จังจังจัง
เอ้ามันผมบอกแค่น้ำตาล
เพิ่นฝากอันนั้นมาให้สมพวกวัดหรือหมอมาให้มันวะ
อ่าคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
อยู่รถอันนั้นพุ่นน่ะเดี๋ยวกัน
สวัสดี